สวัสดีค่ะ วันนี้แวบมาเจออีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้จะมาให้เคล็ดลับสองเทคนิคนะเทคนิคพิชิตพุงใครเข้ามาเจอกันนะคะ ก็คือเวลาเรามีแบบหน้าท้องมีพุงเนี่ยนะฝากแชร์ด้วยนะ ฝากแชร์ด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเทคนิคเนี้ยเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์กับหลายคน แล้วมันทำให้พวกเราใช้ชีวิตแบบมีกำไรด้วยนะ เราไม่ได้ปล่อยเวลาให้ผ่านไปเฉยๆนะคะ ในแต่ละวันของเราเนี่ยเราสามารถที่จะคือนอกจากเราทำ 4-4-12 กิโล carb good fat แล้วเนี่ยพุงมันยุบอยู่แล้วใช่ไหมพี่อลิสสวัสดีนะคะ พุงมันลงไปเรื่อยๆอยู่แล้วเพราะร่างกายเราก็แบบว่าใช้พลังงานใช่ไหมจากพุงจากหน้าท้องหรือจากตามส่วนต่างๆของร่างกายอ๋อมีคนถามว่า เวลาที่หนู ลดน้ำหนักเนี่ย หนูจะลดเฉพาะหน้าท้องได้ไหมคะหนูจะลดเฉพาะพุงได้ไหมร่างกายมันจะรู้ไหมว่าเราอยากจะดึงเฉพาะพุงออกนะคะ ร่างกายเขาไม่รู้นะคะเวลาที่เขาดึงอ่ะเขาดึงไขมัน total ทั้งตัวเลยนะจ๊ะดึงหมดเลยนะดึงทั้งตัวออกไปใช้นะคะร่างกายเขาแบบว่าไม่ได้เฉพาะเจาะจงไม่ได้เป็นแบบว่า มี target ชัดเจนขนาดนั้นไม่ใช่แบบนั้นเขาจะดึงทั้งตัวโอเคไหมแต่ว่าวันนี้เทคนิคที่หมอจะให้เนี่ยนะคะ เอาไปเพิ่มนะคะไม่ใช่ว่ามาทำแค่ที่หมอบอกวันนี้แล้วพุงจะยุบโนไม่ใช่นะให้เอาไปเพิ่มกับสิ่งที่มันเป็นแกนหลักที่เราเรียนรู้ด้วยกันมาก็คือเราทำ 4-4-12 กิโล carb good fat แล้วเราก็บวงสรวงร่างแล้วถูกป่ะนะคะเราออกกำลังกายสร้างกล้ามเนื้อมัดใหญ่แล้วนะคะแล้วทีเนี้ยเราอยากจะให้พุงเราแบนกว่านี้อีกนะคือแบบเวลาใส่ชุดแล้วแบบพุงป่องมันรู้สึกไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ วิธี ที่จะทำให้พุงเราแบบ แบนลงไปอีกนะคะก็คือว่าในหน้าท้องของเราเนี่ยมันจะมีกล้ามเนื้อนะจริงๆมันจะมีกล้ามเนื้ออยู่หลายพับมากเลยนะคะเขาจะ ตามแนวตรงเขาเรียก rectus abdominis นะคะก็คือเป็นแถบนะคะตรงกลาง สองอันไม่ได้เป็นคือ ถ้าหน้าท้องโอ้โหได้ต้องโชว์ไหมเนี่ย <laughs> ก็คือมันจะมีซ้ายขวาแต่มันอยู่ชิดกันโอเคไหมกล้ามเนื้อหน้าท้องซ้ายขวามันอยู่ชิดกันและกล้ามเนื้อหน้าท้องของเราอ่ะมันเป็นกล้ามเนื้อบางๆไม่ได้หนานะกล้ามเนื้อบางมากนะคะ วางอย่างนี้แล้วก็มีกล้ามเนื้อแบบแนวเฉียงด้วยนะคะแนวขวางแนวเฉียงด้วยอ่ะมันก็ประกบซ้อนๆกันอยู่นะสมมติว่านี่เป็นกล้ามเนื้อหน้าท้องก็จะมีแบบแนวเฉียงแนวขวางแบบนี้ด้วยนะคะทีเนี้ย เวลาที่เราออกกำลังกายเนี่ยนะคะเราต้องสร้างกล้ามเนื้อมัดใหญ่ก่อนอยู่แล้วนะจ๊ะสำหรับคนที่อยากจะลดพุงแล้วมีคนที่ถามหมอว่าหนูพยายามแบบซิทอัพแล้วหนูปวดหลังมาทำยังไงหนูถึงจะไม่ปวดหลังนะคะก็แสดงว่าหนูกระโดดข้ามขั้นไปนิดนึงต้องออกกำลังกายแบบให้อะไรอะ สร้างกล้ามเนื้อมัดใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อหลังแข็งแรงด้วยนะคะมันถึงจะคือกล้ามเนื้อมันมี หน้าและหลังเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำหน้าและหลังให้แข็งแรงไม่ใช่มาออกแต่ข้างหน้าอย่างเดียวมันก็จะปวดหลังได้เพราะกล้ามเนื้อหลังมันไม่แข็งแรงมันไม่ support ใช่ไหมคะทีเนี้ยเวลาที่เราสร้างกล้ามเนื้อมัดใหญ่แล้วเวลาเรามาออกก็ เก็บรายละเอียดจากกล้ามเนื้อมัดเล็กกล้ามเนื้อหน้าท้องถือเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กนะกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะนั่นก็คือเราซิทอัพได้นะคะซิทอัพได้อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่พวกเราทำกันอยู่แล้วใช่ไหมแต่วันนี้นะจ๊ะจะให้เทคนิคก็คือว่าที่หมอจะมาให้ในไลฟ์ก็คือว่า อยู่เฉยๆนั่งอยู่เฉยๆทำงานในออฟฟิศนะคะ ก็สามารถที่จะพุงแบนได้โดยการ เกร็งกล้ามเนื้อ rectus abdominis โหยากเลยทีนี้ยากยาก เกร็งยังไงคะหมอนะ <laughs> กล้ามเนื้อนี้ชื่อก็เรียกยากแล้วบอกว่าอยู่หน้าท้องหนูก็พอจะจับได้อยู่แต่เกร็งอะทำยังไงวิธีเกร็งกล้ามเนื้อคือการทำให้กล้ามเนื้อมันแข็งแรงเกร็งตัวอยู่ตลอดเวลาแล้วเพิ่มโทนนะคะเพิ่มความแข็งแรงอยู่ตลอดเวลาวิธีนั้นนะคะเราเรียกเป็นภาษาบ้านๆง่ายๆก็คือ เขม่วพุงค่ะเขม่วพุงนะจ๊ะฮึบ <laughs> ทำตามทันทีนะฮึบทันทีนะคะฮึบทันที เขม่วจ้าเขม่วตลอดเวลาเลยนะแล้วก็เราสามารถที่จะฝึกหายใจแบบโดยการเขม่วท้องได้แล้วหมอบอกเลยว่าเขม่วตลอดเวลาเนี่ยพุงยุบเลยนะพุงแบนเลยแต่ว่าแบบมันก็ต้องใช้ระยะเวลาแหละถูกปะล่ะมันก็ต้องใช้ระยะเวลาแบบเป็น ไม่ใช่เป็นวันแน่นอนเป็นอาทิตย์เป็นเดือนนะคะ วันนี้ยัง <laughs> พอเงามันสะท้อนนะคะวันนี้นี่แบบว่ามา ตั้งกล้องแบบฉุกเฉินเลยนะคะ <laughs> เกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องโดยการเขม่วท้องถูกต้องนะคะถูกต้องเบลล่าถูกต้องนะคะ เกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องโดยการเขม่ว ไปไหนก็เขม่วนั่งก็เขม่วเดินก็เขม่วนอนก็เขม่วนะคะคือรู้องค์มีสตินะคะลืมตาขึ้นมาหรือแม้กระทั่งหลับตาก็ตามก็ต้องเขม่วนะคะพี่ลินสวัสดีนะคะ <laughs> วันนี้แวะมาเจอนะคะ <laughs> วันนี้นักเรียนมาทุกรุ่นนะคะวันนี้นักเรียน coaching คอร์สออนไลน์รุ่น4ตอนนี้แบบว่ามากันเกือบทุกคนนะคะ <laughs> ผมทรงใหม่ใช่แล้วค่ะวันนี้คือไลฟ์เนี้ยเพื่อผมทรงนี้เลยนะคะจริงๆไม่ใช่ละหาเรื่องไลฟ์นะคะเพราะว่าจะมาอวดผมทรงใหม่ <laughs> เราก็เลยมาให้เคล็ดลับพวกเราด้วยนะว่า <laughs> ให้ฝึกเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องโดยการเขม่วตลอดเวลาจะเดินจะนั่งจะยืนทำงานที่ออฟฟิศคอมพิวเตอร์เขียนหนังสือหรือแบบทำอะไรก็ตามนะให้ฝึกเขม่วอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะว่ามันจะทำให้กล้ามเนื้อหน้าท้องทำงานแล้วเวลากล้ามเนื้อหน้าท้องทำงานปุ๊บเนี่ยเขาก็ เวลาเขาเกร็งใช่ไหมพอเกร็งปุ๊บมันก็จะมีแรงปุ๊บมันก็จะรับ หน้าท้องของเราให้กระชับเข้าไปเพราะว่าพอเห็นภาพไหมพอเขาเกร็งตัวคือจากเดิมที่แบบพอเราปล่อยอ่ะเราปล่อยพุงมันก็หย่อนใช่ไหมหย่อนพุงก็ออกมานะคะ <laughs> พุงก็ออกมาแต่พอเราเกร็งปุ๊บขมแมวเขาจะมีแรงดันเก็บพุงเราเข้าไปแบบนี้แล้วถ้าเราทำแบบเนี้ยไปเรื่อยๆจนแบบจนเป็น habit เราอ่ะปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือเรา train มัดกล้ามเนื้อ อะไรที่ใช้จะคงอยู่นะคะจำไว้นะอะไรที่ใช้จะคงอยู่กล้ามเนื้อมัดไหนที่ใช้จะแข็งแรงขึ้นนี่เป็น กฎธรรมชาติของกล้ามเนื้อทุกมัดในร่างกายนะคะเราใช้กล้ามเนื้อมัดไหนบ่อยกล้ามเนื้อมัดนั้นจะแข็งแรงขึ้นเพราะฉะนั้นก็ฮึบ เอ้ยขมแมวจ้านะคะแล้วก็ใหม่ๆมันจะปวดท้องใช่ไหมปวดเพราะว่าเราเกร็งอยู่ตลอดเวลานะคะก็ลองฝึกนะคะอาจจะมีคลายแล้วก็นึกขึ้นได้ก็เขมวใหม่นะเพราะฉะนั้นก็คืออันเนี้ยเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดในโลกแล้วว่าไหม ไม่ต้องใช้อุปกรณ์แล้วก็ฝึกจะเป็น habit ทำจะเป็นนิสัยใหม่นะคะแล้วก็ที่สำคัญคือเวลาเราเขมวหน้าท้องหลังเราจะตรงขึ้นบุคลิกภาพเราก็จะดีขึ้น เนี่ยลองทำดูสิเนี่ย พอเขมวปุ๊บหลังมันยืดทันทีเห็นปะคะหลังก็จะตรงทันทีแล้วมันจะทำให้เราแบบพุงยุบแล้วก็ พุงยุบนะแล้วก็หลังตรงบุคลิกดีทันทีนะคะ เนี่ยหนูแดงเข้ามาไหมคะหนูแดงก็ <laughs> แต่ขอแอบยกตัวอย่างนะก็มีนักเรียนคอร์ส coaching รุ่น4ที่จบไปแล้วของหมอเนี่ยนะคะคือแบบหุ่นดีมาก lean นะคะ fat 17% คิดดูนะยังลงคอร์สนะคะ fat 17% หมอก็ถามว่า fat 17% เนี่ยลงคอร์สทำอะไรอะคะเขาบอกว่าเขามีพุงนะคะแอบนินทาหนูแดงนิดนึงนะจ๊ะ แล้วทีเนี้ยก็คือในคอร์สหมอก็จะให้ถ่ายรูปใช่ไหม แบบทุกด้านนะคะมาให้ดูปรากฏว่า ปัญหาที่หนูแดงเจอเนี่ย มันแค่แบบพลิกนิดเดียวอะค่ะเพราะว่าเนี่ยเลยก็คือแค่ฝึกปรับท่าทางของ body แล้วก็เขมวพุงแล้วยืด นะคะยืดไหล่เราออกไปนะคะยืดไหล่ยืดอกเราปรับท่าทางนิดเดียวนะคะ ก็เห็นได้ชัดเลยว่าอ้าวพุงหายไปแล้วนะคะแค่แบบว่าเปลี่ยนท่าทางการยืนแล้วหมอก็สอนให้ยืนใหม่ให้ยืนแบบนี้นะก็ยืนใหม่ ก้นอกไหล่ต้องยังไงนะพุงต้องยังไงนะคะ หุ่นที่ดีอยู่แล้วมันก็เหมือนกับว่าร่างกายเราเขาก็โชว์ออกมาเลยอะค่ะว่าอ๋อจริงๆแล้วอะคือนักเรียนเขาก็เห็นเลยว่าจริงๆแล้วอะหุ่นรูปร่างเขาดีอยู่แล้วแต่พอการยืนนะคะมันไม่ได้ ทำให้รูปร่างเป็นไปอย่างที่แบบว่าเราอยากแบบดู smart ใช่ไหมคือพอยืนผิดท่าค่ะมันก็เลยทำให้ดูเหมือนมีพุงใช่ไหมเพราะว่าจริงเพราะฉะนั้นพวกเราต้องสำรวจนะคะพวกเราต้องสำรวจว่าหลายๆคนน่ะ เปอร์เซ็นต์ fat ก็ต่ำนะคะถ้าอย่างนั้นน่ะที่บอกว่ามีพุงแสดงว่าอาจจะอยู่ที่ท่ายืนหรือไม่ยอมบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะไม่ยอมใช้เขานะคะต้องไปใช้เขานะเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องไว้นะจ๊ะ โอเคไหมโอเคนะเพราะฉะนั้นวันนี้ให้เทคนิคที่ง่ายที่สุดนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะหมอก็เสร็จภารกิจทรงผมใหม่ของหมอแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะ จะมาพร้อมกระดานนะจ๊ะบ๊ายบาย